ดาวจุฬาคัมแบ็คแอฟทักษอรสวมชุดนักศึกษาในวัย 42 สวยน่ารักจนแฟนแฟนยอมใจ เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆร้องว้าวตะลึงในความสวยเกินเบอร์ ของนางเอกหน้าหวาน อดีตดาวจุฬาแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ กันสนั่นโซเชียล เมื่อล่าสุดเจ้าตัวได้ไปร่วมรายการยังไงไหนเล่า EP 74 ทางช่อง YouTube ก้อยนัตตี้ดรีม Channel โดยมาในชุดนักศึกษาคณะนิเทศศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เห็นแล้วบอกเลยน่ารักสดใสแทบไม่อยากเชื่อ ว่าตอนนี้อายุ 42 ปีแล้ว แถมเจ้าตัวยังโพสต์รูปผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่า ดูกันหรือยังสาวนิเทศจุฬาเขาเมากัน ขอบคุณที่มาของข่าวจาก mgronline.com mgronline ดาวจุฬาคัมแบ็คแอฟทักษอรสวมชุดนักศึกษาในวัย 42 สวยน่ารักจนแฟนแฟนยอมใจ เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆร้องว้าวตะลึงในความสวยเกินเบอร์ ของนางเอกหน้าหวาน อดีตดาวจุฬา